โอเคแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งเลยนะครับผม วันนี้มาอยู่ผม BillRock_Forever อีกเช่นเคยแล้วก็มาอยู่กันใน Stardew Valley อี พี สามสิบ กันแล้วนะครับผม ว้าว แล้ววันนี้ก็ฝนตกเนาะ สามสิบ ปลาสามสิบ เปิดมาฝนตกเลยจริงๆคงไปตกปลานะ เพราะว่าฝนตกเนี่ย ได้ปลาดีเลยแหละ มันเป็นวันเกิดเจ้านั่นนะสิ เมื่อวานอะไม่ออกมา ก็เลยไม่ได้ให้ อะไรไปเลยเนี่ย คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง น้องหมาก็นอนในบ้านสบายๆชิวๆอีอี ฝนตกก็ไม่ได้มาวิ่งเล่นเลยน้องเจ้าหมา มันซ่อนอยู่หลังต้นไม้ปะเนี่ย เจ้าเมล็ด อะไรที่มันเกิดมาน่ะ สปราวมา สปอน สเปล เกิดมานี่ขอตีให้หมดก่อนเอาไฟเบอร์นะ เก็บไว้ทำไม มันมาถางหญ้าให้นั่นแหละ เฮ้ย เจ้านั่นออกไปแล้วเหรอ วันนี้วันอะไรน่ะ วันเสาร์เหรอ ทันไหม กินแป้งยิ้มอะไรล่ะครับ ไม่ให้ ไม่ได้กิน สานสัมพันธ์ไว้แล้วกัน คนในเมือง ถึงเขาจะพูดจาไม่ดีกับเรายังไง เราก็ควรจะสานสัมพันธ์ไว้เนาะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ ตาลุงนั้นไม่ออกมานะ โอเค ไปดูปะการังสิ มันดันตกมาสองวันติดกันเลย แทนที่ เสียดายนะ เอาบัวรดน้ำนี่ไปนะ โอ้สบายละ เดี๋ยวเก็บตังค์อัพบัวรดน้ำกับเจ้า จอบ เก้าโมงร้านเปิดแล้วมั้ง ซื้อเหยื่อตกปลาก่อน จริงๆอยากซื้อไอ้เจ้านี่ด้วยอะเนี่ย กับดัก ซื้อให้หมดกันนะฮะ อืม สิบห้าแล้วกันเนาะ เอามาตุนไว้ ในนี้มียี่สิบสอง โอเค เฮ้ยสวัสดี จุนก เก็บให้หมดก่อน แล้วก็ใส่ไป ใส่สิครับเพื่อน เฮ้ย น่าจะใส่แล้วล่ะ ถ้ามันกดไม่ได้แล้วนะ ลุงนี่ก็อยู่ที่เดิมเลยนะ สวัสดีครับ เครื่องรางเก่า ไม่มี ไม่มีตังค์อะ ก็ไม่ได้ปลูกอะไรแล้วเนาะ ชิวๆแล้ว ตกปลาเล่นซะ หรือว่าไปลงเหมืองดิ สักเที่ยงแล้วก่อนไปลงเหมือง เดี๋ยวไปหาแร่มาเอาไปคราฟของก่อน โอ้ ไม่ได้ ฟิลเฉยเลย เวอร์ ไม่ได้เพอร์เฟกต์อะครับ เอ๊ะ ได้ปลาอะไรมา ปลานิล สิบเอ็ดโมงก็ตกปลารอไป สักเที่ยงแล้วนะครับ ค่อยไป เฮ้ย มีกล่องนี่หว่า เฮ้ย พลาดนิดเดียวเอง ไม่ได้ ไม่ได้กินนะ ไม่ได้กินนะ ตานี้ เมื่อกี้กดแรงไปหน่อย ปึ้ง มาได้เลย โอ้โห ก็ยังดีนะ ตกปลาไปได้เหยื่อเสียเหยื่ออันหนึ่งได้มาอีกสิบโอ้คุ้มคุ้ม ต้อง perfect นะตรงเนี้ย เห็นไหม ไม่ได้กินอย่างเงี้ย โอ้ย กดผิดนะเมื่อกี้ มาตกบนบกเฉยเลย โว้ว จริงๆได้ปลาดีนะ ตกตอนฝนตกอ่ะ ก็ไม่รู้นะว่า มันคืออะไร มา มา Come on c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 ome on โอ้ย ไม่เอา perfect ไม่เอา จะเอาเจ้าถังสีแดงฮะ โอเค ฟุบ ได้เลย เอ้ย เหมือนจะแกล้งกันนะ สามสิบสองเหยื่อ แกล้งกันใช่ไหม สำหรับ เอ้ย เที่ยงห้าสิบแล้วนี่ ลืมไปเลย เดี๋ยวคิดก่อนว่าลงชั้นไหนดิ เออ ไม่ได้มาดู quest board กับวันเกิดเลย อันนี้เขาไม่ออกมาเองนะ ช่วยไม่ได้ เอ้ย เจอ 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 แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ มีอีกไหม ถ้าไม่มีแล้วก็ ไปเลยนะฮะ อันไหนๆก็ไหนๆละ ได้ตังค์มาสามพันก็ เอาไปบริจาคนี่แล้วกัน สองพันเท่าไหร่นะ ลืม สองพันห้า ไป อร่อย อาหารช็อกโกแลต ช็อกโกแลต สองหมื่นเหรอ เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ คือเราต้องมีตังก่อน นึกว่าเป็นเก็บสะสมอย่างนี้ มันก็จะอันนี้เกินไป เข้าใจแหละ สองโมงยังไม่ได้ลงเหมืองเลย โอ้โห เฮ้ย เห็ดอยู่ข้างในอะ ไปไม่ได้ ติด <laughs> ลักไก่สักหน่อย ไม่ได้ ตังเหลือหกร้อยนะ โอ้ย เจ้าลุง ที่อยู่ตัวคนเดียว เขาคงอยู่ในเต็นท์แล้วนะ ไม่ได้ ไม่ได้แวะกิวเลยครับ ไปแวะดูกิวหน่อยสิ ตื่นได้แล้ว มีแขก เอ๊ะ location กิว อะไรอ่ะ โอ้ย บูธนี้ผมได้มาแล้วล่ะ เหลือแหวนแค่นั้นแหละ เรื่องดาบก็ไม่ต้องห่วง บังเอิญว่าดาบผมมันเทพอยู่แล้วอะครับ แต่คุณมีดาบเทพกว่าผมอีกเหรอ เนี่ย ห้าสิบห้าถึงหกสิบอะ ลาวาคาตานะ โอ้ สองหมื่นห้า ผมไม่มีตังค์ให้ลูกเนอะ เอาตัวนี้เป็นสะพานขาดนี่หว่า ไปไงครับ เฮ้ย มีสะพานขาดนี่ มีแร่ด้วย นึกว่าไปได้นะฝั่งนั้นอะ เดี๋ยว เดี๋ยวหาวิธีนะ ผมก็จะไม่ได้แล้วล่ะ มันไปยังไง เอาง่ายไม่เคยไปเลยดีกว่า ถ้าต้องการเหรอ ถ้าต้องการลงชั้นไหนก็กดใช่ไหม ผมต้องการไปที่ชั้นที่มีน้ำแข็ง อ่า โอเค จริงต้องการแร่นั่นน่ะ เขาเรียกอะไรนะ ที่มันมาจากน้ำแข็งเนี่ย จะเอามาทำอะไรนะ เอามาทำเป็น สปริงเกอร์ เสีย energy ได้สักทีเหรอเอ้ย energy เต็มทุกวันเลย เปลือง ก็กดเป็นอันแรกแล้ว ปะโถเอ้ย ปึ๊บปึ๊บ มีไหมมีบันไดไหมโอ้ เหมือนรู้อะครับว่าผมจะมาแล้วมีบันไดให้อะ ไปเลยแล้วกัน นี่ เต็มไปหมดเลย ทุบก่อนทุบก่อนเผื่อได้ โอ้ยแมง แมงดึงดัง มาทำไม เอช พี ลดสักที กำลังต้องการอยู่พอดี เอช พี ลด อีกที ของเต็ม อะไรที่ไม่เอาเหรอ ไม่มีนะ อะไรอ่ะ ถ้าใช่ผมทิ้งเหรอไฟเบอร์แล้วกันเนาะเฮ้ยสาหร่ายแล้วกัน มันไม่สำคัญเท่าไหร่เนาะ ตีแร่ไม่ออกเลยเพื่อน อันนี้สำคัญอยู่นะ เหล็กอะ เฮ้ยหกโมงแล้วกลับไปนอนแล้ว เดี๋ยวขอมาตีไอ้พวก เศษเนี่ยก่อน เศษน้ำแข็งนะ เพราะว่าเผื่อ ได้ ตีเอาสโตนนิดหน่อยออกจากเมืองแล้วกัน หกโมงละกลับไปนอนละ ของก็นำมาเต็มปะโถ ได้เหล็กกลับมาเยอะเหมือนกันนะเอาจริงนะ แร่พวกแร่ทั้งหลาย เอาจริงๆเอาไปขายเลยเนี่ย เก็บก็ไม่ได้ใช้อะไรนะฮะ ปลานิลเหรอ มันมีป่ะ community อ่ะ ตู้ปลา นี่ไงปลานิลโอ้เกือบทิ้งละ แล้วก็ red นี่ไง นี่ไง ใช่ป่ะ red snapper อะไรเนี่ย ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวเก็บก่อน เฮ้ยเอานี่ออกก่อน เอออันนี้ก็ red อันนี้เก็บไว้ พึบ ของกินก็ไว้ในนี้แล้วกัน โอเคได้ของเอาไว้ ไปนี่ละ ทำภารกิจ หลับก่อนแล้วกันเอาน้องหมาหาย ความชำนาญการตกปลา yes sir ได้ของดีเลยนะ วันที่เจ็ด เซฟ เช้าเร็วรดน้ำต้นไม้ดีกว่า นี่มีสปริงเกอร์นี่มันดีจริงๆเว้ย มันช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะเลยนะ ต้องทำสปริงเกอร์แบบ เท่าไหร่คูณเท่าไหร่จะไม่ได้นะไอ้สีม่วงๆอ่ะ เพราะช่วงหลังๆไปทำไวน์ใช่ปะ ไวน์นะ เอาไว้ผลิต ขั้นเทพ ได้ตังค์มาเพียบนะ ขายไวน์ได้นะ ไม่รู้นะว่าฤดูไหนนะจะทำได้ จะไปไปหาวิธีทำก่อน โอเครถแค่ไม่กี่ที่ก็จบละ สวัสดีน้องหมา ไป จริงๆปลูกได้อีกแปลงเลยนะเนี่ย เอาเท่านี้แล้วกัน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง หวังว่าจะมีนะแถวนี้ ชุบชุบชุบ ถ้าตามไม่ฝาดนะ ไม่มีสักอย่างโถ่ ของที่บริจาคเจ้า ห้องสมุดอีกแล้ว เจ็ดโมงละไหนๆก็เดินมาทางนี้แล้วก็ไปปะการังซะเลย อย่าลืมแวนฮะ คุยเรื่องขยะเผื่อมีของดี ช่วง part ไหนนะที่มันมีเพชรออกมานะโคตรดีเลย แปดโมงครึ่งร้านนี้ก็ยังไม่เปิดนะถ้าที่จำได้นะโอ้ยได้ไม้ เกินเกิน เอา หมายความว่าอะไร เอาเดี๋ยวก่อน เออมันจะไม่เปลืองเนื้อที่นะ ถ้าเก็บไว้ในเบ็ดเจ้า อะไรนะ เหยื่อเบ็ด เหยื่อตกปลา ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ตั้งแต่เหมืองตัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือไม่ได้ลงเลยแหละ นี่ว่าจะลงไปอีกสักหน่อย อยากไปทะเลทรายเร็วๆจังเลย เอาไว้ใส่เนี่ย ใส่ให้กับเนี่ย กับดัก อันนี้อะไรอ่ะ กับดักลอยส่งผลให้ปลาหลบหนีได้ช้าลงเมื่อคุณไม่ได้ดึงมันเข้ามา เหยื่อหมุนได้ รูปร่างมันหมุนไปมาในน้ำได้เพิ่มอัตราปลาติดเบ็ดมากขึ้นเมื่อตกปลา ห้าร้อยเลยวะ ตะกั่วลอยเพิ่มน้ำหนักแถบตกปลา เพื่อป้องกันไม่ให้มันจมลงไปด้านล่าง โอ้ยนี่ไงของดีอ่ะ เจ็ดพันห้า มีทั้งใส่เหยื่อมีทั้งใส่ทุ่นลอย อันนี้จะเป็นทุ่นลอยอะเนาะ กับดักลอยเนี่ย แล้วก็ใส่นี่ใส่ไปพอดีเลย ห้าร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งพอดี เพิ่มน้ำหนัก เพื่อไม่เพื่อไม่ให้มันจมลงไปด้านล่าง อันนี้ปลาหลบหนีได้ช้าลง โอ้ยดีเลยนะ ห้าร้อย ห้าร้อย แล้วก็เพิ่มอีก โอ้ย แปดพันห้านะฮะ เป็นหมื่นนะครับ พี่หมื่นนะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาปลานี่ไปใส่ภารกิจไว้ก่อน Community Center ก็ปลดล็อกได้อีกขั้นหนึ่ง ไม่รู้จะได้อะไรกลับมานะ สวัสดีลุง เหือเฟือมากเลยนะ อู้ยได้ของดี เกือบละ เกือบละ เกือบเห็นแล้วเมื่อกี้ เป็นรางวัล โอ้ ไม่มี โห กว่าจะถึงอีกตั้งสี่วัน สวัสดีครับ เดี๋ยวขวัญมาห้อยหน่อย จะไปดูอบิเกลสิ ตื่นยัง เจ้าของฟาร์มมาเอง สวัสดี อ้าว ตื่นแล้ว มีของจะให้น่ะ อ๋อ ลุง วันอาทิตย์ วันอาทิตย์มีงานอะไรกัน เนี่ย มาร้านปีแอร์เต็มเลย ทุกวันอาทิตย์นะ จะมีงานกัน แบล็คเบอร์รี่อีกแล้ว โอเค มันเป็นดาวเงินนะมันเป็นดาวทองอะน้อง ไหนตู้ปลา ฟึบ ได้อีกสองตัวนะฮะ ชิวๆ เรียบร้อย ปลดล็อก อร่อยอ่ะ เสาวับ วับไปที่ชายหาด มันจะหายไปหลังจากใช้งาน วับเพื่อ เหมือนจะมีแล้วนะ สองตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาบ้านก่อน อันนี้น่าจะมีแล้วไทเกอร์เนี่ย ตัวอื่นยังไม่มี โอ้ย ภารกิจปลานี่ได้ของดีนะ วันนี้ทำ Community Center ดีกว่า อาจารย์ สวัสดีครับ หัวใจใครขึ้นมาล่างบ้างเอ่ย สี่แล้ว พี่นี้ก็สี่ ก็ เหลือเอมิลี่ มารุ เลอา อาบิเกล โอ้ย อาบิเกลได้แค่สองเอง ไม่รู้ทำไมมันเหลือแค่นั้นนะนะ อาบิเกลนะ หรือว่าเราไม่ได้มอบของขวัญให้เลยนะ หรือว่าเป็นของขวัญที่ไม่อยากได้ เดาไปมั่วหมด เอาของเก็บก่อน อืม เอ้ย ลืม ปลานะ ถ้าที่จำได้นะ พีคว่าไม่ใช่ไทเกอร์เว้ย ลืมลืม เอ๊ะ ตัวไหนอะ มีตั้งสองตัวนู่นไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันเป็นไทเกอร์ ของเรามันเป็นพีค เฮ้ย เออ อันนี้ก็ยังไม่ได้ โอ้ อันนี้หนักเลย โอ้ย เวท หนักหนัก หนักทั้งนั้น ไม่รู้ฤดูไหนก็จะได้ ไม่รู้ อันนี้ขายทิ้งนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เริ่มจะมีผลมาละ อ๋อ เจ้าหมาน้อย แกทำให้ฉันดูเย่ เจ้าหมาน้อย <laughs> จัดเรียงได้ไหม อ๋อ เออ งี้ดิ ของป่าเหรอ ไหนวันนี้ก็ไหนๆละ เดี๋ยวเอาของขวัญไปให้ ไม่ใช่ของขวัญสิ นี่ เดี๋ยวพวกเนี้ย ไปทำภารกิจเลย ของ Community Center จำได้นะจำได้ เฮ้ย อันนี้ก็ข้าวโพดนะ ข้าวโพด pumpkin เออ นี่ไง สองอัน อันนี้จะเป็นหัวมันสักอย่างนี่แหละ จะไม่ได้ อันนี้มะเขือม่วง เออ สองอันนี้ต้องเอามาปลูกนะ เดี๋ยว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  มีภารกิจก็ไม่บอกกันโถ่ จะปลดล็อกอันแรกละ อีกนิดเดียว แต่การปลูกแค่นั้นแหละ ตกปลา เออ เดี๋ยววันนี้ไปลองไปตกปลาดูเผื่อได้ของดีนะ ไปแถบนู้นบ้าง เรามาแถบนี้เยอะเกินไปละ ยังไม่ได้ของขวัญเลยน่ะ นี่ โอ้ย ตังเหลือแค่นี้เองอะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะสี่อันแล้วกัน ขายอันหนึ่งโอเค เราเอาไปทำภารกิจเฉยๆนะ ไม่ได้เอาแบบแบบจริงจังขายจริงจังอะ ถ้าขายจริงจังก็จะเป็นแบบ อะไรนะ ไอ้นั่นอะ pumpkins แล้วก็ อะไรอะไรเบอร์รี่สักอย่างอะ จำไม่ได้ ปลูกก่อนปลูกก่อน อย่างอื่นไม่สนนะ Community Center ก็อย่าเพิ่งแล้วกัน เพราะตอนนี้เราต้องการที่จะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย บัก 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 เออ แล้วเมื่อกี้บักอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เพิ่งเคยพบเคยเห็น อยู่จะบัก บักค้างเหรอ งง เอาฝั่งที่เรา อันนี้เนาะ แล้วก็ขุดตรงนี้ อันนี้เป็นมะเขือม่วงแล้วกัน โอเค รดน้ำให้ตรงนี้หน่อย แล้วก็ตรงนี้หนึ่งเลยละกัน ปลูกใกล้ๆกันหน่อย เหงา เดี๋ยวเหงา ระหว่างเหงากับหลงเดี๋ยวลืม เอางี้แล้วกัน โอเค พอ แค่นี้ก็พอนะฮะ ดูซิมีใครอยู่แถวไหนบ้าง เราจะได้เอาของขวัญไปให้ เฮ้ย วันนี้มีคาราวานนี่ สวยละ มีคาราวานก็ไม่บอกกัน ว่าจะเอาของขวัญไปให้แต่ละคนนะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นจานแวบๆนะ จานแวบๆ ออกไปนู่นละ ไม่รู้ว่าเขาไปก่อนอยู่ละ อาบิเกลมาทำอะไรแถวนี้ คือเราพลาดไปนะฮะ ฤดูกาลแรกเลย ไม่ได้เต้นรำ จำฝังใจเลย ต้องรีบๆ มีหัวใจขึ้นเร็วๆ เราจะได้นี้ เต้นรำในฤดูกาลหน้านะ ค่อยกว่าจะถึงฤดูกาลหน้าก็อีกนาน ผมไม่ชอบอะไรที่มันรกๆกันนะ อย่างเช่น <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ ไอ้ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยตรงนี้ เดี๋ยว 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 มาอัพขวานก่อน มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้นี่ปลาปลา เฮ้ย มิลค์ ได้ปลาละ ไม่สนละ ห้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวแค่นี้จริงๆนะฮะ ไป Come on ได้ปลาอะไร Come on บั๊กอีกละ เนี่ยเนี่ยมันเป็นบั๊ก มันชอบเป็นบั๊กอะไรที่เกมนะ ไม่ไม่เชิงว่ามันไม่ใช่เกมนะ มันเป็นบั๊กเพราะผมไปลงหมดอะไรสักอย่างแน่ๆเลย มันเลยเป็นบั๊กอะ เศร้าใจเหลือเกิน จะทำอะไรดีๆกลายเป็นบั๊กซะเลย ถูก เฉยเมย เฮ้ย อะไร ตกครั้งเดียวได้นะ ไม่ใช่ครั้งเดียวดิ โอ้ ได้ charcoal ได้ coal มาดิ ถ่านหิน อะไรปลาอะไรอะ มี base อยู่ข้างหลัง นี่ป่ะ tiger ก็ไม่ใช่ อันนี้มีละ นี่ไงมี ใช่ป่ะ ปลาเขียวๆใช่ป่ะ ไม่ใช่เว้ย เฮ้ยพลาดอะไรไป ช่างมัน กลับไปเก็บของนอนละ มันหกโมงครึ่งละ ถึงเวลานอนสักที อะไรอะมาขึ้นรายกลางบ้านผม เสียเวลาเดิน ต้องเดิน ยังซ้ายยังขวา เสียเวลา <laughs> มีอะไร อกหักกับความซับซ้อน ว่าจะไป Community Center นะ ความรักต้องแลกด้วยน้ำตา หรือไร เจ้าหมาน้อยยังวิ่งอยู่เลย เดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อน พาหน้าจะได้ไปหา Community Center นะ หลับก่อนละ ทุ่มนึงละ ขายได้กี่บาท ร้อยสามสิบบาท วันที่แปด จึง เช้าแล้ว เฮ้ย เก็บได้แล้วนี่ มีอะไร มาร้านฉันแล้วลองดู เบ็ดคันใหม่ฉันเอามาขายดูสิ มันดีสุดแล้ว ที่เงินจะซื้อได้ เธอหรือเงินไม่รู้นะ เงินนะมั้ง แล้วคุณสามารถแต่งมันเพิ่มด้วยอุปกรณ์แต่งเบ็ด ระหว่างเจอกันเร็วๆนี้ หวังว่าเจอกันเร็วๆนี้สิ ช่วงนี้เป็นฤดูของแบล็คเบอร์รี่เลยนะ พุ่มไม้เต็มไปด้วยผลของมัน และอยากจะเก็บมันสักหน่อย แต่ว่าฉันทำตะกร้าของฉันหายไปช่วยหน่อยได้ไหม อ่ะช่วยก็ได้ครับ มีพอดีเลยแบล็คเบอร์รี่ โอเคแล้วผมก็จบกันไปอีก part แล้วครับสำหรับ Stardew Valley อี พี ที่ สามสิบ นะฮะ เราเดินทางมาได้ไกลมากเลยนะครับสำหรับ Project Stardew Valley นะ ไกลจริงๆ โอเคนะครับผม ใครชอบก็ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งมาด้วยนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ